ซื้อหนึ่งคันแถมหนึ่งคันมาของแถมมาเอารถแถมมาแถมรถเก๋งหนึ่งคันเลย อ่ารถเก๋ง บี เอ็ม สีน้ำเงินวางไว้ ไม่พอไม่พอดูแล้วไม่พอมาแถมอีกคันหนึ่งซื้อเป็นถือหนึ่งคันแถมสองคันมา เฮ้ยหาคนมายกช่วยหน่อยเร็ว โอ้ แถมเก๋ง บี เอ็ม อีกสีแดงอีกคันหนึ่ง
รอบนี้มาพร้อมกับสีแดงเชอรี่ครับผม
อ่า อ่ะ ขับได้นะขี่ได้นะรถไฟฟ้านะเนี่ยเออชาร์จแบตปุ๊บขับได้เลยเนี่ย
เป็น อี วี ใช่ไหมครับผม
เออไม่ได้ไม่ได้เติมน้ำมันนะ
ไม่ได้เติมน้ำมันครับสบายเลยครับ
อ่ารุ่นนี้แถมสองคันเลยนะ
พอแล้วเหรอครับเสี่ย
แถมคันหนึ่ง
เอาอีกคันหนึ่ง
เอามา ซื้อคันนี้หนึ่งคันแถมสามคันคันนี้สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันบาทดาวเจ็ดบาทตรง เจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนี่แถมกระบะตัวใหญ่ให้อีกสีขาว นี่ ยังน้อยไป เอาอีกคันหนึ่ง มาแถมคันนี้เป็นสี่คันยกมาทีเดียวเลยดีกว่ามาแถมหมดห้าคันแล้วมา
ห้าคันเลยเหรอครับเสี่ย
เออมา หมดแล้วพอแล้วล่ะแถมห้าคันพอ ซื้อหนึ่งคันแถมห้าคันนี่แถมไปคันหนึ่งมาไปยกมา
สีแดง
สดสี่แสนสี่หมื่นเก้าพันแต่ตัวนี้แปลงหน้ามานะจริงๆมันเป็นหน้า มันเป็นหน้า หน้าล็อกโคตัวนี้เขาแปลงหน้าเป็นหน้าหมูป่ารถปีหกหนึ่ง ตัว อี เขาแปลงหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วสวยราคามันเลยถูกฮะยังไงเหนื่อยเลยเหรอ ให้แถมอีกไหมพอยัง
หิวความศรัทธาความมั่นใจ
ให้แถมอีกไหมพอยัง
เสียจะแถมอีกก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะไปเพื่อลูกค้าผมทำได้ครับ
<laughs> พอแล้วแถมห้าคันนี่ก็เยอะแล้วไม่ต้องขนขึ้นหลังรถไม่พอแล้วมีที่ไหนครับซื้อรถหนึ่งคันแถมห้าคันเออหรือจะซื้อห้าคันนี้แถมคันนี้ก็ได้ห้าคันนี้สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันบาทซื้อห้าคันนี้แถมคันนี้เอาไหนก็ได้แล้วแต่เลือกเอาจะซื้อคันนี้ห้าแถมห้าคันนี้ก็ได้เอาสำหรับคนที่สนใจซื้อรถหนึ่งคันแถมห้าคันทักเข้ามาเลยนะครับที่เต็นท์มังกรเฉพาะคันนี้นะแถมห้าคันเลยคันนี้โอเคเพจมังกร ชาแนลเต็นท์มังกรทุกสาขาได้ทั่วประเทศมีทั้งหมดเก้าสาขาติดตามตามช่องทาง Facebook TikTok YouTube ได้ทั้งสามช่องทางนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ